ด้านหลังเรานะครับ นี่คือภาพวาดของอาจารย์ถวัลย์ทั้งหมด
ครับ
อะไรคือแรงบันดาลใจของการจัดงานนี้ขึ้นมาครับ
ย้อนไปเมื่อ7ปีที่แล้วตอนอาจารย์ถวัลย์เสียเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากจัดงานขึ้นเหมือนกันแต่ว่ามันก็ควรจะเป็นงานที่ถูกพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิม เราก็ยังอยากสานต่อลมหายใจอาจารย์ถวัลย์ที่มันอยู่ในงานศิลปะทุกๆชิ้นของท่านนะฮะ จริงๆมูลค่าโครงการประมาณ 2,000 กว่าล้านนะครับ มันก็จะแบ่งเป็น ค่าเช่าที่ ค่า production แล้วก็ค่าแบบการสร้างอะไรอย่างอื่นนะครับประมาณอย่างนั้น คือผมทำงานแบบ Art Business นะครับมันจะไม่เหมือนกับของคนอื่นทำเราใช้ศิลปะเป็นตัวนำ เราคิดว่าการทำงานแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังเรื่องกำไรเงินทองจริงอยู่มันอาจจะต้องใช้เงินแต่ว่า ถ้าเราคาดหวังกำไรเงินทองงานนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอน แต่เราก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าในเมื่อเรามีศรัทธาในสิ่งที่เราทำแล้วผู้ใหญ่ก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำเขาก็ support ให้เรางานนี้จะเกิดขึ้นได้โดยการ barter กันร่วมมือกันระหว่าง3ฝ่ายก็มีเพื่อนบ้านดำฟูโดมแล้วก็ไอคอนสยาม
อืม
คือเราต้องการยกระดับวงการศิลปะของเมืองไทยที่เรามี รากเหง้าหรือเรามีรากแก้วของแผ่นดินที่เป็นทรัพย์สมบัติทางสติปัญญาของเราหรือว่า มรดกทางวัฒนธรรมของเราที่เรามีเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้นำออกมาใช้ให้แบบสำเร็จผล
ศิลปินไส้แห้งนะคำนี้ได้ยินมาบ่อยมาก ศิลปินคนหนึ่งมันสามารถที่จะมีรายได้ตั้งตัวได้มีชีวิตได้มันยังเป็นอย่างนั้นได้อยู่ไหมฮะ
ถามว่าศิลปะไส้แห้งไหมจริงๆแล้วศิลปะเนี่ยเป็นหัวใจของทุกสิ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย
อือฮึ
ทุกอย่างมีศิลปะอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราใช้ศิลปะมาต่อยอดไม่เป็นเราอยากให้คนเห็นว่าจริงๆแล้วศิลปะเนี่ยมันรับใช้ทุกๆมิติของสังคมของชีวิตเราได้สุดท้ายมันจะมาอยู่บนมือถือมันจะมาอยู่บน AR อยู่บนเทคโนโลยีแล้วเราก็อยากให้คนต่างประเทศเขามองเข้ามาเห็นเนี่ยไม่ได้มองเห็นอาจารย์ถวัลย์แต่มองเห็นประเทศไทยกำไรของผมอยู่ตรงนั้นต่างหากไม่ได้อยู่ที่เงินวงการศิลปะวัฒนธรรมก็ควรจะขยับไปสู่ในระดับอินเตอร์อย่างแท้จริงอันนั้นเป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขในที่เราได้ทำ จริงๆแล้วเราก็คิดเรื่องนี้มาตลอด 7 ปีเนี่ยเราฝันว่าเราอยากจัดงานปี 2020 เนี่ยตัวเลข 2020 เนี่ยมันควรจะเป็นปีที่เริ่มต้นอะไรใหม่ปีนี้น่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุด
อ่าฮะ
ผมก็ตัดสินใจถามตัวเองว่าจะทำหรือเปล่าสุดท้ายก็ทำ งาน digital art เนี่ยเป็นตลาดที่ใหม่ที่สุดของโลกนะปัจจุบันแล้วก็มีมูลค่าหลายหมื่นล้าน
อือฮึ อือฮึ
ในตลาดโลกแล้วก็เมืองไทยเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเพราะว่าถ้าทำคอนเทนต์แบบนี้ต้องใช้เวลาเป็นปี
อือฮึ อือฮึ
เพราะมันต้องใช้ทีมเยอะ
อือฮึ
เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอน
อือฮึ
ผมบอกทุกอย่างเป็นไปได้เราก็เลยรวม animator ประมาณ100 กว่าคนจากทั่วโลก
100กว่าคน
ใช่เพื่อทำงาน work from home จากทุกที่แล้วบีบงานจากแหล่งเดียวเนี่ยแล้วส่งไปว่าคอนเซปต์ของงานเป็นยังไงคุณตัดส่วนขาคุณตัดส่วนแขนคุณทำ background คุณทำ sound เดี๋ยวเราเอาเทคโนโลยีทั้งหมดที่เรามีในโลกนี้มารวมกันแล้วก็ทำถ่ายทอดขึ้นมาแล้วเราต้องเอาของที่เก่าที่สุดในโลกกับของที่ใหม่ที่สุดล้ำโลกที่สุดเรามารวมกันให้ได้ให้มันลงตัวอย่างฟูโดมเนี่ยเขาจะ
โอ้
on tour ทั่วโลกเขาสนใจในตัวงานอาจารย์ถวัลย์
อือฮึ
แล้วก็เป็นศิลปินชาวเอเชียคนแรกที่ทำงานระดับ international
อือฮึ
ปัจจุบันนี้ทุกคนมีสมาร์ทโฟนหมดแล้วเราต้องเข้าถึง
อือฮึ
เราต้องพัฒนาแล้วเอาวงการศิลปะมาต่อยอดกับเทคโนโลยียังไงอันนั้นก็เป็นเรื่องยากแล้วเป็นเรื่องที่ท้าทายผมว่าศิลปะมันเป็นลมหายใจตั้งแต่รุ่นพ่อสู่รุ่นลูกนะครับผมก็คงทำไปจนถึงวินาทีสุดท้ายที่ผมมีอยู่เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเป็นยังไงแต่ว่าก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็คิดว่าในเมื่อวันที่ฟ้ามืดที่สุดเนี่ย มันก็ยิ่งเห็นดาวชัดที่สุดอยากเป็นกำลังใจให้ทุกหัวใจที่กำลังเต้นอยู่ตอนนี้นะครับยิ่งปัญหาเยอะก็ยิ่งเกิดปัญญานะครับเราใช้ปัญญาเรามองให้เห็นโอกาสทางธุรกิจหรือโอกาสใดๆก็ตามถึงแม้มันจะน้อยที่สุดแต่ผมเชื่อว่าในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอแล้วก็วันนี้ผมเชื่อว่าวันที่เรายังมีลมหายใจอยู่เรายังมีโอกาสได้สู้ต่อนะครับ